เสื้อนี่หกพันนะ
ใช่ฮะ
หกพันเสื้อเออ
เสื้อหกพัน กางเกงอ่ะ
กางเกงสามร้อย
กางเกงสามร้อย เสื้อกับกางเกงยังพอแมทอย่าหาว่าอำอย่าหาว่าว่าเลยนะ
อะไรอีกล่ะ
ตะตุ่มมึงอะโดนขีมมั้งเปล่า
เจ้าไปรักใครทำใจสำรวยลืมคำจำใจสำรวยลืมคำจำใจสำรวยลืมคำ
แถวบ้านเรียกเต็มครับ
ใครลืมใครง่ายของร้ายเสียดายความซื่อถึงคนเขาลือลืมไปเพราะบางระกำว่าเรารักกันรักกันที่จนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ
ขอไป เจ้าไปรักใครจำใจสำรวยลืมคำจำใจสำรวยลืมคำจำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำพี่จึงกินเหล้า
จ้า
ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มฉ่ำเมารักพูดไม่ออกมาโดนหอกตามตาม
ร้องได้ด้วยเป็นไง
มอบงานเพลงนี้กับคุณพี่รัตนานะครับผม
ครับผม เชิบเชิบเดี๋ยวพบกับการแสดงลิเกครับคืนนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนครับ
เจอคนใจต่ำชอบคำพี่จึงกินเหล้า
จ้าจ้า
ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มฉ่ำเมารักพูดไม่ออกมาโดนหอกตามตาม
ขอมาทุกคืนรักอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครจำใจสำรวยลืมคำจำใจสำรวยลืมคำจำใจสำรวยลืมคำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเสียงปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจ
ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
หัวหน้าทีมงานครับ
เพราะว่านิวอยู่ชลบุรีมานานหลายปี นิวรู้ว่าคนชลบุรีชอบดูลิเกเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
เอ่อเขาเรียกว่าคอนเสิร์ต
สวัสดีครับ
เราเล่นไม่กี่เพลงพอ
โอเค
นะครับผมเดี๋ยวฟังเพลงสุดท้ายจากผมและเดี๋ยวพบกับการแสดงลิเกเพราะว่าวันนี้ลิเกของเราคุณภาพทุกท่านเลย
ครับ
เราเลยอยากให้ทุกท่านดูลิเกกันอย่างเต็มอิ่ม
ดูก็เสียสอนหลามเหลือเกิน
ปิดท้ายด้วยผลงานเพลงของพี่เบิร์ดธงชัย
อ่ะพี่เบิร์ดมาด้วยเหรอ
ด้วยรักและผูกพัน
อ๋อ
นะครับผมเพราะว่าผมใช้ครีมกดอิ่มครับถึงได้หน้าตาเต่งตึงอยู่เหมือนเดิม
ใครเขาพูด
มีคนถามเมื่อกี้
เดี๋ยวใครใครเขาบอกว่ายังหล่อเหมือนเดิม
มีคนเขาบอกว่าทำไมเนวหน้าหล่อเหมือนเดิมเลย
เอ อกูว่าแม่เขาต้องเบาหวานขึ้นตา
เพราะว่าปีนี้ผมก็อายุยี่สิบห้าพอดีนะครับยี่สิบห้าปี
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าเต็มเป็น
เมื่อสี่มกรามึงยังบอกสามสิบสี่อยู่เลย
ยี่สิบห้าเต็มเป็นเจเพศ
เบญจเพส
สามสิบสี่เริ่มต้นสุภโชติ
เหรอ
นะครับผมนิวยี่สิบห้านะครับ
เออคณะนี้เด็กๆทั้งนั้นน่ะ
เพราะอ่อนกว่าสุภโชติเก้าปี
ออกมาเก้าปีอ่า
นะครับผม ปีปีปีเดียวกับเขี้ยวเพชรเขี้ยวเพชรก็ยี่สิบห้า
ถามจริงนะ เออถามจริงนะนี้ไม่ได้อะไรนะ
เออ อะไรอ่ะ
ไม่ค่อยได้เจอสามสี่เดือน
ดังแล้วเดี๋ยวนี้ดังแล้วไม่ค่อยรู้จักผมแล้ว
เออกูดังจบ
ทำไมมีอะไรถามอะไร
ถามคำเหรอ
ว่า
บ้านมึงน้ำท่วมไง
แม่ผมจัดเตรียมชุดมาให้ผมใส่ผมมีชุดอะไรผมก็ใส่ได้ทุกชุดนะครับ
เสื้อสวยเชียว
เออเสื้อนี่หกพันนะ
ใช่ฮะ
หกพันเสื้อเออ
เสื้อหกพัน กางเกงอะ
กางเกงสามร้อย
กางเกงสามร้อย เสื้อกับกางเกงยังพอแมทอย่าหาว่าอำอย่าหาว่าว่าเลยนะ
อะไรอีกล่ะ
ตะตุ่มมึงอะโดนขีมมั้งเปล่า
แกก็อย่ามองสิคนอื่นจะไม่มองเลยเอาปล่อยผลงานเพลงสุดท้ายมาได้เลยครับด้วยรัก
ที่หายดำ ดำไปตาปลาเลย
และผูกพันครับ
วันครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแม่เอด้วย พรุ่งนี้หนึ่งคืนต้องวันด้วยนะครับฝากไว้ด้วย
ครับผม ชอบไปนิวแต่งตัวชุดนี้จริงๆ
หากเราต้องจากกัน
พี่เบิร์ด
จะเป็นด้วยเหตุใด
นู่นพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
ช่วยร้องได้ไหม
หากวันไหนที่เธอ
กูเหรอ
ได้ได้ได้
เกิดจะเจอทุกข์ภัย
บอกเลยนะ
หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะต้องไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็น ขอเพียงแต่เขียนมา ตั้งมา จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะต้องไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
จิตใจยังพร้อมและยินดี
ขอบคุณทุกท่านมากเลย
กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น รอยยิ้มที่ชื่นบานอยากเห็น ใจ
อยากให้เธอได้มี สิ่งที่หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะต้องไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอเธอรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะต้องไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณจ้าพี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณทางศาลเจ้าพ่อแขกขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาติดตามชมผลงานลิเกของเราได้เลยครับ
ใช่
นางเอกอัชราเมืองนารายณ์
อ้าวเด็กนอน
เฮ้ยเข้าไปนอนไง
มีเด็กด้วยเหรอละครเนี่ย
พระเอกขวัญใจและบทบาทเป็นจันทิมา ติดตามไปด้วยราณีของจันทิมาครับท่านผู้ชม
โยนไม้ด้วย
ยอดชีวัน เธอเหมือนสวรรค์ ประทานมา ดัง เท วา ประทานเจ้ามาคู่ฉัน ให้เราได้เคียงคู่สม และได้สมปองรักมัน
อยู่ใกล้ชิดมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นพี่เป็นเพื่อนเหมือนเดือนคู่จันทร์เหมือนแสงตะวันคู่ท้องนภา
ยอดดวงใจ เธอเหมือนของใช้ ที่ควรบูชา ดุจผู้ตา ได้ห่มกายัง กันหนาว
เป็นเหมือนดังผ้าขาว มาขาวที่ได้เคียงคู่ อยู่ใกล้ชิดแล้วใช้ชีวิตเชิดชู จะแต่ง เติมเต็มฉันลืมตาดูจากสีชมพูอย่าเป็นสีดำ
น้องจะน้องรับรองได้ทุกเช้าค่ำ
พูดอะไรคนไปจำ
สัญญาด้วยใจเชื่อได้ทุกคำที่เป็นผู้นำก้าวหน้า
ประโลมปา
ไปครับผม
นี
สองคนเลย
ให้กับสี กัลยา
ให้ สัจจาก่อนนิทราคืนนี้ หลักเกณฑ์ให้เป็น สักขี
บ๊ายบาย